อ๋อ มันคิดนี่ โอ้ สวัสดีครับ ผมสายชล ช่อง ขับรถเก่าต้องทำใจ วันนี้มาดูงานนั่นเนี่ย ทำงานทุกวันเนี่ย อยากนั่นดูเฉย ลำบากอยู่งานเนี่ย นี่รอตักถังลงเลยเนี่ย รถก็เก่า คนก็เฒ่า มาดูวิธีการตัก โอ้ เพิ่งหัดทำ ทำไม่เป็นหรอก นี่เห็นไหมเนี่ย ตักก็รอคิวตักไปเนี่ย แต่งตัวก็ต้องดีๆ หน่อย เนี่ย ขับเข้ามาในโรงงานแล้ว รถเจ้าของเองนี่แหละ มาวิ่งร่วมมาเขา มือใหม่เด้อ มีมือใหม่หัดทำนะเนี่ย อยากทำมันเล่นเฉย ความใฝ่ฝัน เนี่ย ดูวิธีการของคนบ้านนอกเข้ามาในเมืองแสวงหา เข้าไม่ได้อีก เมียไม่ให้เข้า แสดงว่ามันตัดไปเนี่ย มันก็ท่าทางเนี่ย ทางก็แคบคันเนี่ย ออกรถมาวิ่งร่วมมาเขา รถร่วม พอได้อยู่ได้กินนะแก เนี่ยแม่ก็รอคิวนี่เมียนี่ นี่นะครับ บอกว่า เนี่ย วิธีการตัก
ให้เข้ามา หม่องนี้หม่องก็ตักทดใส่ก็บ่ให้เข้ามา
จักแล้ว
จอมตักทดอยู่
รู้อยู่ ได้งานไปกรุงเทพฯ นี่
แล้วเขาก็ด่า
ไหนดู
ข้างหลัง
นี่ได้งานกรุงเทพฯ นี่เขาบีบแตรไล่แล้ว มาผิดจังหวะ เออ นั่นแหละ
ฉันบอกกินก๊อกมือว่าให้เข้ามา
โอ้ย กู ฉันก็คิดแต่ว่าให้เข้ามา ฉันก็ไม่รู้เว้ย โทษทีนะลูกพี่ ใช่ว่าเก๋าหรอก เนี่ยก็จะเป็นอย่างงี้ ระบบงานเป็นอย่างงี้แหละ ในรถร่วมบริษัทเขา เองก็ไม่เข้าใจเนี่ย นี่ลูกพี่ เออ รู้แล้ว นี่แหละระบบทำงานโรงงานก็ได้กระตังเขาอยากเองแก ดูว่า นี่เดินรถ เนี่ยครับ รถรุ่นนี้แหละเนี่ย นี่ <laughs> เนี่ยครับ รถรุ่นนี้ นี่เขาก็ตักลงกันเนี่ย นี่รถ เห็นก็ทักทายเลยเด้อ นี่แหละนี่ ลักษณะงานจะเป็นอย่างนี้แหละ โฟล์คลิฟต์ตัก เดี๋ยวจะบอกวิธีขั้นตอนนี่ มาดูขั้นตอนในโรงงานเฉยๆ รอคิวนี่ โฟล์คลิฟต์ก็ตัก ลำบากเย็นชีวิต ในเมืองน่ะ กว่าจะได้เงินเขาแต่ละบาทละเบี้ย มันไม่สวยหรูหรอก แต่มันก็พออยู่ได้ อยู่บ้านเองมันก็แล้งโพด โอ้ย อาจจะตะกุกตะกักเด้อ มือใหม่ มือใหม่ นี่แหละ วิธีการตักโทษตักอะไร มันก็ตักกันนี่แหละ รอคิวนี่เลยแก เข้าในโรงงานก็ระบบเซฟตี้ดีอยู่ ระบบงานเองต้องทำแบบเซฟตี้ ชีวิตในเมืองวุ่นวายกัน ใครที่ว่าจะมาทำงานในเมืองก็ต้องทำใจเด้อ เดี๋ยวทุกวันนี้งานมันน้อยกว่าคน เพราะว่าคนมันตกงานมาก แล้วก็คนเรียนจบมาก็หลาย นั่นแหละ <coughs> อยู่ไหนก็อยู่ได้ให้ทน อยู่ได้ให้นาน ผมก็ไม่เฒ่าดอก ออกรถให้ มันจะมีปัญญาอยู่ รอคิวอยู่แล้ว กองแกงกองแกงไป กว่าจะได้ ได้งานเข้ากรุงเทพฯ ด้วยนี่ งานวิ่งทั่วประเทศไทยเด้อ แต่ว่าจับฉลากได้กรุงเทพฯ เอ้ย มันก็มีวันได้กับวันไม่ได้ แต่ว่ามันวิ่ง 77 จังหวัดแหละ งานของผม แล้วแต่ดวง ดวงใครดวงมัน นี่ นี่ให้ดูวิธีการเขาลงโทษด้วยเนี่ย เอาใบโทษเลย แล้วอย่าเอาใบ มันเป็นระบบขั้นตอนโรงงาน เนี่ย ตักเทิร์นกันเนี่ย เอาเดี๋ยวแค่นี้กันเด้อเนี่ย ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม